ครับสินท็อปซาวด์เอนจิเนียร์นครสวรรค์วันนี้รีวิวนะครับเป็น XPANDER นะครับผมนะฮะเขามาทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมกันได้เลย นะครับ XPANDER ครับผมตัวนี้เป็นจอ Android นะครับตรงรุ่นนะครับ XPANDER นะครับแบ่งเล่นนะครับพร้อมกันได้ 2 หน้าจอนะฮะ ใช้คำสั่งเสียงได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวลองเทสให้ดู นำทางไปชลบุรี เราสามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ ระบบนะครับก็ประมวลผลเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยพร้อมเดินทางนะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือแล้วเลี้ยวขวา
นะครับประมาณนี้แบ่งเล่น2หน้าจอนะครับผม นะครับ YouTube กับแมปแผนที่นำทาง นะฮะได้เลย หน้าตาของตัว Android นะครับก็จะมี Play Store นะครับให้โหลดแอปเพิ่มเติมนะครับใช้คำสั่งเสียงได้เช่นกัน Line TV นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ YouTube ที่ใช้คำสั่งเสียงได้เช่นกันนะครับ ดูบอล ได้เลยนะ ภาพสวยๆแบบนี้เลย นะครับ
ใช่ครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าได้โอกาสนะครับเพราะว่ากองกลางบาเยิร์นมิวนิก
1080p นะฮะ ภาพสวยมากนะครับ
ประนามครับ
control พวงมาลัยนะครับเพิ่มเสียง
หวังจะพึ่งโตลิโต้
นะครับและลดเสียงนะครับใช้งานได้ตามปกติ
เจ็บอีกครับ
นะครับ
ฝาเองครับฝาได้เอาเดี๋ยว
กล้องถอยหน่อยครับ
ให้แล้วสัตว์โอ้โห
โอเคภาพสวยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ นะฮะให้ภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค นะครับสวยงามมากนะครับ สะท้อน จากด้านหน้านะครับด้านหน้าเล่นแบบไหนด้านหลังก็เล่นตามนั้นนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนอย่างอื่นให้ดูหน่อย เปลี่ยนหน้าแอปให้หน่อย นะ ไหลลื่นนะครับไหลลื่นนะครับ ตรงนี้นะ Netflix ได้นะครับ มี Play Store ให้โหลดเพิ่มเติมนะครับ ได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือแล้วเลี้ยวขวา
ฝากไว้ด้วยนะครับทีมท็อปซาวด์เอนจิเนียร์นครสวรรค์นะครับ 091-554-4456 นะฮะ สวัสดีครับ